สั่งอะไรมาอีก
เสื้อ
เดือนนี้ฟังยังไม่ได้สั่งเลยนะ
นี่มันตัวละ89 บาทเอง
ตังค์เยอะจังมั้ง
แล้วเวลาฟังซื้อผ้าอนามัยเต้เคยบ่นฟังไหม
ก็ของมันจำเป็นต้องใช้
และเสื้อที่เต้ซื้อมาเต้ก็ต้องใส่ปะจะให้เต้เดินถอดเสื้อไง
สั่งเยอะจริง
89 บาท ทำไม เดี๋ยวเดือนหน้าฟังก็สั่ง
ๆฟังยังไม่ได้สั่งเลยเดือนเนี้ย
จริงไหมเนี่ย
มีแต่เตอร์อะสั่ง
เสื้อตัวเดียว
อะไร
เดือนนี้ฟังยังไม่ได้สั่งอะไรเลยนะ แล้วกางเกงมาได้ไงจ๊ะ
เอ้าของฟังเหรอ
ได้สั่งเสื้อสีดำนะจ๊ะ เดือนนี้ฟังยังไม่ได้สั่งเลยนะจ๊ะ
<laughs> ของฟังนี่หว่า
อยากจะกระโดดเตะตาดำ ยังไม่ได้สั่งเลยนะเดือนเนี้ย
<laughs> สั่งไปตอนไหนวะ
ขาวเป็นแม่ชีมาเลยเชียว